สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่น หรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ วันนี้เราจะไปบุก โรงขนมปังครับผม ไปหาขนมปังอร่อยๆทานครับผมไปครับ มีทุนสองร้อยดูซิว่าวันนี้เราจะ โกยเงินมาได้เท่าไหร่ครับผม ไปครับหนึ่งร้อยบาท อืมเอาร้อยขนาดนี้แล้วครับผม ไปครับ ไปเรื่อยๆครับผม อ้าว มาแล้วครับรออีกตัวเดียวครับผม เอ้ย เอ้ย เอ้ยรออีกตัวเดียวครับผม จะได้ไม่ได้ เหลือสิบห้าบาทแล้วนะ ถ้าไม่ได้ เกมนะครับผม โอ้โห อือหือ ตึกตึกตึกแปดหมดเคาะรอแล้วครับผม เออ มาจนได้ครับผมนึกว่าไม่มาครับผม โอ้โห ช่องแรกผ่านไป ใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มเลยครับผม โอ้โห เหลือสิบห้าบาทครับ มา ยังไหลอยู่ครับผม ว้าได้หกร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม อืม หมุนฟรีมาแล้วสิบรอบ โอ้โห รอดตายเพราะไฟไม่ติดเลยครับผม โอเค วิ่งกันแล้วนะครับ เออ วิ่งมาให้หน่อยสิครับ อ้าว ได้เพิ่มหนึ่งแต้มครับผม หนึ่งหมุนครับผม อืม ได้สามสิบ มา เอาได้เพิ่มอีกหนึ่งครับผม โอ้โห ไม่ยอมให้กระแทกเลยครับผม ก้าวมารอแล้วเนี่ย ขอกระแทกสักตุ๊บสิครับผม โอ้โห ได้สี่สิบห้า มา คูณสิบสองมารอแล้ว ขอจังๆสักทีครับ โอ้โห อืม ร้อยแปดสิบ โอ้โห <coughs> โอ้ ไม่ค่อยให้เลยครับผม ไม่ยอมให้กระแทกเลย สิบห้ามารอนานแล้วเนี่ยครับผม เออ หกร้อยมา เออ แทกทีมได้สามร้อยหกสิบ อือหือ ได้น้อยจัง เออ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ไหลไหม ไหลไหม ไหลต่อไหม ไหลต่อไหม เออ ยังไหลต่อครับผม เออ ยังมา โอ้โห ไม่ตายมาครับผม อ้าว หกร้อยมา โอ้ย สุดยอดครับ พันกว่า สองพันเก้าแล้วครับ รวมรางวัล ไหลมา โอ้ย อย่าได้เคครับ ปึ้ง โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ หก พันบาทครับผม ไปครับตาสุดท้ายรวมรางวัลเลยดีกว่าครับผม แปดพันหนึ่งเก้าสิบบาทโอเคเลยครับผม รอแล้วครับผม จัดไปครับ พันหนึ่งเลยมีเจ็ดพันไม่ต้องกลัวครับผม มาโอ้โดนัทก็มาครับผม ยอมมาสองสองสองช่อง อือหือ อ้าวหมุนฟรีมาครับตาพันสุดยอดเลยครับผม โอ้โห ขอเค้กปังๆสัก กระแทกสักหน่อยครับผม โอ้โหวิ่ง อือหือมาดอก อะไรไงโพ มันจะโพดำก็ไม่โพดำครับผม อืมมาเจ็ดร้อยยี่เจ็ดพันสอง ในหมื่นยอดหมื่นหกแล้วครับ เออคูณสิบแปดมารอแล้วขอปังๆสักทีละ ขนมเค้กอะมา อยากโดนนมเค้กอะห้าพันหนึ่งครับผม อือหือนมเค้กอยู่ฝ่ายอยู่ลึกมากเลยไม่ยอมอยู่ริมเลยครับผม โอ้โห รูปหัวใจมา เปรี้ยงให้สี่พันแปด ปึ้งก็ให้สองหมื่นสี่โอเคเลยครับผม ได้สามหมื่นสามครับผม อืมไม่ได้แทกเค้กสักทีครับผมเอาให้เละเทะไปเลยนะมา เหลือสี่หมุนครับผม เอ้ยมาแล้วเค้กมาแล้วแต่ไม่ยากไม่ได้ครับผมโอ้ยเมื่อย โอ้โห ไม่ยอมให้กระแทกเค้กครับผม อืมเนี่ย มาละเล็กๆน้อยๆสี่พัน สี่พันแปด อือหือ ครับหมุนสุดท้ายครับผมดูให้ไหมอ๋อยังให้อยู่ครับผม ยังไหลอยู่เรื่อยๆครับอืม แปดพันหนึ่งครับผม ยอดรวม หกหมื่นครับผมโอเคเลยครับ วันนี้เราได้หกหมื่น เก้าพันห้าร้อยสิบห้าบาท ตอนนี้เราอยู่ในค่าย อี ยู เก้า ครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากฟังมาตามได้เลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้อีกทีนะครับ